Shit.
ขนาด
Yeah.
สวัสดีครับจาก LEGO BIKE Channel ครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการมานำเสนอสินค้าโมเดลใหม่ๆ จากทางค่าย TWITTER เรา วันนี้ก็จะมากับเจ้าตัว R10 โมเดลใหม่ล่าสุด กับงานเฟรม All Round ก็จะมีดีกรีและองศาของตัวเฟรมคล้ายๆกับรุ่นพี่อย่างเจ้าตัว Stealth ที่เราได้ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้ ส่วนตัว R10 ก็จะเป็นโมเดลใหม่เหมือนกัน เป็นมิติ Geo ใหม่เหมือนกัน พาพร้อมกับตัวชุดขับที่เป็นของ Sram ในรุ่น Sram Rival 22 Speed ความเป็น Sram กับความเป็น Shimano จริงๆ แล้วศักยภาพ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่นี้ก็ไม่ได้ลดหลั่นอะไรกันมากนะครับ ถ้าเทียบตัว Sram Rival ในสเปคของ Shimano ก็จะอยู่ในตัว 105 ถ้ารวมเป็นกรุ๊ปก็จะมีลดหลั่นในเรื่องของน้ำหนักกันอยู่นิดนึง ส่วน feel อ้างอิงว่าตัวไหนมันจะ work กว่ากันน่ะ ตรงนั้นประสิทธิภาพการทำงานของเขาของสองค่ายยักษ์ใหญ่นี้ไม่ได้ต่างกันอยู่แล้วครับ ถ้าสไตล์ Shimano ก็จะอยู่ในโซนเรื่องของความแม่นยำกับความนุ่มนวล แต่ถ้าเป็น Sram ก็จะเป็นความแม่นยำกับความดุดันของเสียงในการปรับเปลี่ยนเกียร์ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ในตัวเจ้า R10 ก็จะเป็นมิติใหม่ Geometry ที่เขียนขึ้นมาใหม่ แต่องศาก็ยังเป็นในตระกูลของรถ All Round รูปแบบของการขึ้นเฟรมของเขายังเน้นของความปราดเปรียว แล้วก็ได้มิติในเรื่องของตัวงานดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความ aerodynamic หรือว่าทิศทางของความเป็น all round ของเขา รูปแบบความต่างจากเจ้าตัว Stealth ก็คือตรงจุดนี้อีกหนึ่งจุดที่มีความต่างแล้วก็เป็นการดีไซน์เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้ก็จะดูเป็นอีกหนึ่งมิติ แต่ถ้าช่วงโทนข้างหลังเนี่ยก็ยังจะเป็นองศาที่เป็นคล้ายคลึงกันกับรุ่นพี่อย่าง Stealth อยู่ ส่วนเจ้าตัว R10 ก็ดีไซน์ออกมาก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของจุดต่อของหลักๆนะครับ ของจุดตรงชุดกะโหลก แล้วก็ชุดตรงชุดถ้วยคอเนี่ย รูปแบบก็ยังแฝงถึงความปราดเปรียว แล้วก็ความแข็งแรงของตัวอุปกรณ์ TWITTER เลยกล้าทำเฟรมแล้วก็องศารถออกมาได้ปราดเปรียว ท่อตรงช่วงนี้ก็จะไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ แล้วก็ชุดของหางหลังแล้วก็chainstay หลังเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของท่อที่ไม่ได้ใหญ่จนไม่ได้match กับตัวรถที่เป็น all round รูปแบบของตัวตะเกียบเขาก็ ยังเป็นตัว ตะเกียบ full carbon ความเป็นตะเกียบ full carbon ก็เหมือนกับที่เรากล่าวๆไปทุกคลิปก็คือในเรื่องของลดความกระด้างของตัวจักรยานเวลาเราปั่น ผ่านผิวถนนที่ไม่ค่อยเรียบตัวตะเกียบ Carbon พวกนี้ก็จะมา soft โจทย์พวกนี้ได้ รูปแบบเฟรมเขาก็ยังเป็นระบบของ EPS นะครับในการขึ้นรูปก็ยังใช้เทคโนโลยีที่ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือตัวฐานกระโหลกก็ยังเน้นความ stiff ไว้เป็นหลักๆตัว แล้วเรามาดูตัวชุดขับกันความเป็น Sram Rival 22 มี อะไรมาบ้างกับเจ้าตัว R10 ในสเปคตัว R10 หลักๆอย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว shifter ก่อน shifter ของ Sram กับ Shimano ก็มีความต่างกันอยู่นิดๆการทำงานก็ต่างกันเหมือนกันมันจะคนละ feel กันครับ คือถ้าเป็น Shimano น่ะเวลาปรับเปลี่ยนเกียร์มันไปทั้งก้านใหญ่แล้วก็ลดด้วยก้านเล็กแต่ตัวของ Sram มันจะใช้ลิ้นเดียว ที่เป็นตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ก็คือกดตื้นจะเป็นการลดเกียร์ส่วนกดลึกจะเป็นการ เข้าเกียร์ยกไปเฟืองเบาเฟืองใหญ่นะฮะคือการกดลึกเวลาลดลงก็คือกดตื้นในรูปแบบการทำงานของตัว shifter ฝั่งซ้ายก็เหมือนกัน ฝั่งซ้ายก็จะมีอยู่2จังหวะก็คือตื้นกับลึกตื้นคือลดลึกคือปรับยกขึ้นจานใหญ่ feel สไตล์ความเป็น Sram ก็คือเรื่องของ การทำงานและมิติเสียงที่ดุดัน นะฮะแต่ความแม่นยำน่ะไม่ลดหลั่นกันนะครับกับตัวของค่าย Shimano เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปก็จะเป็นเซตของตัวจานโซ่ที่สเปคตัวนี้ให้มาก็จะให้เป็นจานโซ่ตัว Sram Rival มาก็จะเป็นในสเปคขาจานเป็นระบบ GXP กับขนาดใบจานก็เป็น Compact เซตกับรถ Complete อยู่แล้วครับก็คือ 50/34 ในรูปแบบของจานเขา ตัวถัดมาก็จะเป็นตัวตีนผีใน setup ที่ทางโรงงานเราเซตออกมารอบนี้ก็คือให้ตีนผีขายาวมาเลย ก็จะได้ง่ายต่อเรื่องของการปรับเปลี่ยนเฟืองเวลาเราไปเจอ route ที่มันมีความหลากหลาย ตัวตีนผีก็จะได้ตีนผีขายาวมาพร้อมกับเฟือง ตัวเฟืองก็จะเป็นเฟืองออราว11 28 ตัวโซ่ก็จะเป็นของ YBN ก็จะเป็นมาตรฐานที่มากับตัวรถ TWITTER ในเซตของเขาก็จะมาดูเรื่องล้อต่อเลยดูเรื่องล้อต่อก่อนตัวล้อ ก็จะเป็นค่ายของ Retrospec ที่ เป็นอุปกรณ์ที่ทำมากับรถ Complete ของ TWITTER อยู่แล้วนะฮะก็ได้ดุมแบริ่งหน้าหลังตัวขอบล้อก็จะ <coughs> ได้ขอบล้อขอบสูงมา ความสูงขอบล้อตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 38 มิลพร้อมกับยางขอบแก้วของ Innova ในสเปค 700 คูณ 25 setup มา เต็มคันฟอร์มรถ all round พร้อมกับขอบล้อสูงนิดๆ ทำให้ตัวรถ เวลา เราเจอรถมันจะมองดูแน่นๆ แล้วก็ feel ของรถมันจะดูน่าปั่นกว่า ในสเปคที่ผมกล่าวมาทั้งหมดน่ะผมลืมแจ้งเรื่องราคา ตัวนี้ราคาเราเปิดตัวกันอยู่ที่ 26,900 บาท ในสเปคที่ได้เหมือนตัวรีวิวเลย แล้วก็ ในสเปครุ่นนี้ R10 เนี่ยเราทำออกมา 2 รุ่น เพื่อ support อีก feel หนึ่งกรณีเผื่อลูกค้า อยากจะ drop เรื่องของ ต้นทุนในการ ซื้อจักรยาน มันก็จะมาควบคู่กันอยู่ 2 รายการก็คือ เป็นตัวที่ตัวที่เรารีวิวเนี่ย 26,900 บาทเนี่ยก็คือจะได้จาน ตัวของจาน SRAM แต่อีกตัวหนึ่งที่เป็นโมเดล รุ่นเดียวกันเนี่ยก็จะมีการ drop จานใช้จานของ Retrospec ตัวนั้นก็จะงบอยู่ที่ 23,900 บาท จะมีความต่างอยู่ที่ 3,000 ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องจานนะฮะก็จะเป็นสเปคที่ราคา drop ลงไปอีก 23,900 บาท รายละเอียดอย่างอื่นจะเหมือนกัน อ๋อแล้วผมเพิ่มเติมตรงนี้ ในเซตชุด ตัวสับจานของเขา ในทั้งสองรุ่นน่ะ R10 ทั้งสองตัวเนี่ยก็จะได้ตัวสับจานพร้อมกับตัวกันโซ่ตก เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำงานของอุปกรณ์เขาทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็เสถียรกว่าที่อุปกรณ์บางตัวมาไม่ครบ ก็ กับเจ้าตัว R10 นะฮะ เป็น โมเดลใหม่ เป็น feel สไตล์ all round ที่จะตอบโจทย์กับหลายๆสไตล์การปั่น มันก็จะเอื้อทั้งทางราบแล้วก็ route ปั่นที่ไปเจอเขาบ้างเจอเนินซึมบ้างอย่างเงี้ย ตัว R10 ที่เราทำออกมา ความเป็นรถ TWITTER ก็การันตีอยู่แล้วครับ มัน เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ติดตลาดมากลูกค้าใช้ปากต่อปากกันเยอะ ตัว มิติของเสียงความลื่นของล้อ มันทำให้รถเราปั่นสนุกขึ้น กับงบที่ไม่ได้อยู่สูงจนเกิน การควบคุมค่าใช้จ่ายหรือว่า ตัวถูกมากกว่านี้เลย แต่ว่าเอาไปใช้งานแล้ว ไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ เสริมการปั่นของเราให้สนุก ตรงนี้ มันเป็นปัจจัยสำคัญกับการเลือกซื้อจักรยาน ก็ตัว R10 เหมือนที่ผมแจ้งนะครับมันก็ มาเป็นเซ็ตรถ complete ที่อยากให้นักปั่นอยากให้คนไทยได้ลองใช้สินค้าคุณภาพจากแบรนด์เรา การันตีจากคนที่ใช้มาก่อนอยู่แล้วการันตีจากปากต่อปากการนำเสนอ ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่อยากให้คนใกล้ตัวเราหรือว่าอยากให้ คนที่เรารู้จักได้เลือกใช้ต้นทุนไม่สูงแต่ได้สินค้าได้อุปกรณ์ครบๆแล้วเรามาดูเรื่องของสีตัวสีที่มาในสเปคของตัว R10 อ่ะทั้ง2รุ่นนะครับทั้งรุ่นที่ได้จาน Sram แล้วก็รุ่นที่ได้จาน Retrospec ที่มีความต่างกันอยู่ 3,000 นะคือตัวโน้นมันจะ 23,900 ตัวนี้มันจะ 26,900 บาท เรื่องของสีจะเป็นสีสเปคเดียวกันทั้ง2รุ่นก็คือจะมีสีดำเทาดำแดงดำเงินแล้วก็สีดำแล้วก็อีกสีจะเป็นสีดำส้ม ส่วนเรื่องของน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.6 เขาชั่งจากไซส์ 54 น้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์ความเป็น Carbon อยู่แล้วครับตามมาตรฐานรถ TWITTER ที่ผลิตส่งออกมา เรื่องของคุมเรื่องของน้ำหนักเรื่องของงานท่อ ดีไซน์ของท่อตัวเฟรมแล้วก็อุปกรณ์ที่ set up ขึ้นกับรถ complete ให้ match และเหมาะสมกับราคา เป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ รายละเอียดคร่าวๆหรือว่าสเปคที่มันจะมีมากกว่านี้เราจะทิ้งไว้ใต้คลิปอยู่แล้ว หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า ยังไม่ชัวร์หรือว่าอยากเพิ่มรายละเอียดตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาที่ บริษัทเราก็ได้หรือว่าอยากชมตัวจริงอยากสัมผัสตัวจริงก็ได้จาก dealer เราทั่วประเทศ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนฝากไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวมีตัวโมเดลใหม่ๆเข้ามาอีกผมจะมาอัปเดตและรีวิวเพิ่มเติมให้ อยากให้ใช้ครับตัวสินค้าจากทางแบรนด์เรา คุ้มค่าทุกเม็ดเงินที่เราจ่ายออกไป ได้สินค้าคุณภาพ ได้ ตัวอุปกรณ์ที่มัน มีความเหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายออกไป ยังไงก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ